ถั่ว เมลอนนี่ก็อ้อนตลอดอะเราอะ อ้อนตลอด อ้อนตลอด นู่นนู่นไปกินหญ้ากับน้องนู่นปะ ไป ไปกินหญ้ากับน้องไป เร็ว เร็ว มาแล้ว คู่กัด คู่กัดกัน
ปล่อยมันว่าย ว่ายเลยถั่ว
อ่ะ ว่าย ว่ายสิ ว่าย คู่กัดกัน ถั่ว ถั่ว อะ อะ ถั่วชอบกินหญ้าอ่อนๆ เนาะ ดอลล่าร์เดินมาอ้อน เดินมาอ้อน ไปกินหญ้านู่นปะ เวลาไม่สบายจะได้ออกออกมาปะ นู่นน่ะไปกินหญ้ากับน้องอะ เร็ว เร็ว ไปเด ไปกินหญ้ากับน้อง